อ๋อ
อ๋อ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผม parkilerz กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาพบกับไอ้พวกเหลี่ยมทั้งหลายนะที่อยากเป็นคนดังแต่มันก็ไม่ดังนะนะอืมมันก็เลยก๊อปแม่งเลยนะครับก็มาอยู่กับลัคกี้ขวัญ kncrazy นะครับผมอ้าว
สวัสดีค่ะ เค เค ซี เองนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้
ไอ้เรามากันสองคนหรือเปล่าเนี่ยไอ้คนนั้นอะคนนั้นอะคนนั้นฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อืม อะไรครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับคุณคือใครฮะ
ผมคือ อีเดือน ผมคือ สิบสอง time รู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า ต่อยเปล่าต่อยเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยมาเลยต่อยมาเลยเอา ไหนพูดเปิดคลิปให้ฟังหน่อยครับพี่
ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Minecraft กับพวกเหลี่ยมทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอโทษด้วยผมครับ ก็พอดีอยากได้ยอดวิวไอ้
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงคนนึงเฮ้ยคุณคุณบินอยู่นะเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เออคุณคือใครครับเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่ truefaster นะจ๊ะ ฟาสเตอร์จ้ะ
อะไรนะ อะไร
ทูฟาส truefaster จ้า
<laughs> ทำไมต้องหยาบคายแล้วก็พี่ทู พี่ถ้าใครทักเฟซกูมาเฮ้ย
ก็มันจีนแดงไงก็บอกอยู่ว่าจีนแดง
อ๋อจีนแดงนะเออก็ ก็แบบก็อยากดังหรอกครับอืมก็เลยแบบใส่ skin คนดังอะเนาะใช่ไหมพี่พี่สิบสาม time
ใช่ครับ อยากได้ยอดวิว อยากได้ยอดวิว
อ๋อก็ก็
อยากได้ยอดวิว
เราก็จะมาเล่นเบสบอลนะครับสักสามตาแล้วกันดูดีว่าเราจะเก่งขนาดไหนตาแรกก็อาจจะต้อง warm warm กันหน่อยนะแบบ
อืม
เราเก่งอยู่แล้วพี่ไม่ต้องมองหรอก
อ๋อไม่ต้อง warm นะกดเลย
ที่โหลแม่งทุกเกมเลย พี่เออ
เออพี่ม่อนพี่ม่อนได้ข่าวเก่ง พี วี พี พี่ม่อนโชว์หน่อยไหม
ได้ เดี๋ยวดูฟาสบิดนะ ฟาสบิดขั้นเทพเขาต้องทำงี้ ดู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 
ดูดูครับดูดูดูพี่พี่
moonwalk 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 moonwalk
ดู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 
ดูพี่พี่ดูดูดูเฮ้ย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 โอ้โหบล็อกคุณยังได้แค่
อ้า
อ๋อแต่ไม่เป็นใครแก้แล้วโอ้โห
บล็อกเดียว
ไอ้ก้อนที่ผมซื้อแล้วก็มันมันก็คือเศษเหล็กนะฮะ
เขาตก
พูดมากไอเด็กเปรต
ดูนะครับนี่นี่ของจริงดูดูนี่ของจริงเนี่ยดูดู
โอเคครับ
เนี่ยของจริงมึงถืออะไรมาเนี่ย
อ๋อ
ตกสิว่าสาธุสาธุ
มันคือเศษเหล็กครับมันคือเศษเหล็กก็ทองเอาไว้
อ๋อ โอเคโอเค
ตกสิว่าสาธุ สาธุ พี่บอส พี่บอส
อะไร
พี่ พี่ พี่ปาครับ พี่ปาครับ
ครับว่าไงครับพี่ม่อน
คือพอดีผม คือ ช่วงนี้คุณเบื่อในการทำ YouTube ไหมครับ
เดี๋ยวเบื่อนิดหน่อยครับพอดี
อ่า ผมให้กินครับ
โอ้
เป็นสอ
<laughs>
งสองทางกระจอก
เออ
สิบทางกระจอกอะไรนะครับ
สิบสองไทม์ทำอะไรอ่ะเฮ้ยสิบสองไทม์
กับกูสักยกไหมสัตว์ truefaster เหี้ยมาดีสัตว์
แกล้งด้วยทู
เบื่อในการทำยูทูบ
โอ้ ยไม่
ฟัตเตอร์
ไหมครับ
แก้
เบื่อครับ
ปล่อยผมจะโดนมันโจมตีอาจจะโดนมันโจมตีมา
เบื่อครับ คือ <laughs> ไม่มีไฟบอลแล้วครับขี้เกียจแลก
อ๋อเฮ้ยเอาเฮ้ยฮะ
พี่พี่รู้จักไอ้นี่ไหมโอวัลตินพี่โป้ง
โอ้มันตี
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอวัลตินสเมิร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
ไม่ แข็งแรง
โอ้มันตินสมาร์ทเด็กเล่าสมองเหมือนไอ้การ
ถ้ากินแล้วมันมองเหมือนในการคุณจะไม่กินตลอดชีวิตเลย
ในสวรรค์
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรไม่โดนเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอ่ะใครอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทูฟัตเตอร์
ไป
ประเด็นคือไม่ได้โดนกูไปโดน kncrazy ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้สัสเอ้ยดูดูดูนี่เดี๋ยวผมจะเอาสีเขียวให้ดูนะทุกคนนะคือแบบสีเขียวมันอ่อนเกินนะอืมทำไมหรอ
เฮ้ย เอาทองมาทุกคน
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะคนป้าอย่าตายนะคนป้า
อย่าตายนะพี่
คือแบบผมมันเจ้าพ่อระเบิดไงเฮ้ยมันมันใช้ระเบิดเพื่อบูทมาหาผมเฮ้ย คุณมอนช่วยด้วยคุณมอน
โอวันตินสมาร์ทเด็กเลิกสมองเด็กเลิกสมองจะดีอยู่น้องกา
ไม่ช่วย <laughs> ก็กินโอ ก็กินโอวัลตินสิครับคุณป้า
โอวันตินสมาร์ท
เราจะได้ฉลาดใช่ไหม
พี่จะได้ฉลาดแบบน้องกาเนี่ยพี่ฉลาดแบบน้อง
เอ่อคุณบอสครับเอ้ยไม่ใช่คุณป้าครับ
โอวันตินสมาร์ทเด็กเลิกฉลาด
ครับครับว่าไงฮะ
มามานี่หน่อยครับมานี่หน่อย
ไหนครับไปไปไหนฮะ
ผมผมไม่ใช้ fireball แน่นอนเพราะถ้าผมใช้ fireball ผมยุบช่องได้เลยครับ
แต่คุณมี ที เอ็น ที
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
คือคือถ้าใช้ไฟบอลผมยุบช่องอ่ะฮะ
นี่ คือสีแดงบนหัวเนี่ย
อ่าใช่อ่าพี่เรามาอยู่ตรงนู้นนี่ตรงนู้นตรงนู้น
อ่าตรงนู้นตรงนู้นนะฮะตรงนู้น
อ่าอย่าโดดแล้วอย่าโดดหันหันไปฝั่งนู้นอย่าหันมานี่นะ
ทำไมฝั่งนู้นอ่ะฮะ อะไรวะคุ้นคุ้นเสียงมันเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูรีบไปดีกว่า เดี๋ยวแม่งเกิดเหตุการณ์
เอา
โอ้โห
โอ้ย
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สมาร์ทเด็กเลิก
เชี่ยเลยวะเนี่ย
ปาเช็ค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 
เด็ก โอวันตินสมาร์ท
อ๋อ
พี่ปาครับมาดูหน่อยครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมกำลังทำอะไรอยู่นะว่าไงฮะ เออ
เดี๋ยวโอวันตินเดอร์
โอวัลตินสมา
ร้องเพลงดิร้องเพลง
เอาดิร้องเพลงร้องเพลงดิเฮ้ย
โอวันตินสมาร์ทเด็กเลิกฉลาดใจ
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสะ
kncrazy บอกพากูมาทำอะไรล่ะเฮ้ยเนี่ยเอาว่ะมาว่ะผมว่าเราชนะว่ะตอนเนี้ยจริง
<laughs> เอาอะไรเอาอะไรมามั่นใจวะบี้กูถามมันจริง
<laughs>
เด็กตีนอร่อยชิบหาย
อะไรของเขาวะ
อะไรไม่มีความ
ตาย
ไอ้ ทู truefaster เป็นไรครับเนี่ยวันเนี้ยดูดูเขามึนๆนะ
ดูดีดม้ามากเลย
<laughs>
เฮ้ยสีเขียวกากมากเลย
เย้สีเขียวกากมากเลยว่ะเฮ้ย
อ้ายตก
มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย
เริ่มเศร้า
มาดิเฮ้ยนี่นะไปไหนแล้วเฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยไม่ตายเอ้ยอะไรมึงอะไรมึงมามา
อ่า
โคตรโหดอะครับน้องๆ
อ่า
ตาม
ทำไมหรอ โหดจัดเลยบางทีอะ
อ่าผมมีอะไรจะบอกฮะ ผมเสียงานกับจาก
อุ้ยอ่ะเออเฮ้ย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 คุยแล้วคุยแล้วเฮ้ยเออเออ
ฮักเหรอ ตอนนี้มีคนหลุดไปแล้วเมื่อกี้เองครับมีคนหลุดไปแล้วครับคุณมอนหลุด
ครับผมว่าไงครับ ยังครับครับครับผมว่าไงเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยกูจะตีเต้นได้อยู่แล้วเฮ้ยโอ้ยกูจะตีได้อยู่แล้วโอ้กำลังจะตีได้อยู่แล้วเฮ้ยมาแล้วไอ้เฮียโอ้ยอะไร
อ่ามือ ไม่นะผมอยู่ใช้ไฟบอล โอเคมีมีนี่อยู่โอเคเอามาใช้แม่ง
ไปบุกแก้วเลย ค่ะ
มาเล็ดทานตะวัน ผมมีผมมีจะให้ดูอีกแล้วผมมีจะให้ดูคราวนี้ไม่ใช่การแกล้งนะฮะ
โอ้โชว์หน่อยครับ
เอาอย่างง่ายแล้วแล้วก็มาแล้วแล้วก็นับหนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็กระโดดไปเลยละ
<laughs> ไปไหนเลยไปไหน โชว์อีกแล้ว
อ่ามันก็คือการที่ คือมายากล
truefaster มันชอบโชว์ขนาดนี้เลยวะ
นะ
เออ
อ่าแบบที่ไม่มีใครทำได้แล้วผมก็อย่างแรกนะเออก็ตรงนี้นะฮะแล้ว
ครับ
อย่าเพิ่งอย่า
อย่างไรก็
ครับ
เพิ่งดี
ปาไฟบอลฮะ
คือ
ไปไหนแล้วไปอยู่ที่เดิมเลยเฮีย
ดูครับคุณรู้จักเฮลิคอปเตอร์ไหมครับพี่
เพื่อ
ครับครับรู้จักครับรู้จัก เอ้ย โอ้ยคนนี้ของจริงได้คนนี้คนนี้ได้เออแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมบ้างเดี๋ยวดูผมบ้างพวกคุณมันกระจอกดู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 เฮ้ยดูเฮ้ยดู
ครับตายแล้วครับ
อุ้ยโอ้เก่งเกินน้องเทีย เดี๋ยว
แต่เฉยบอกว่า
คุณเล่นกันคุณช่วยดูบ้านด้วยฮัลโหล
สิบสอง time ดูพี่เอ้ยดูดูผมครับดูผม ดู
ครับครับ
ดูฮะ เอ้ยอ่าถอยเฮ้ยดูครับ
ไปผมไปด้วย
หนึ่ง สองสามเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าเออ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 
เออ อืม
ยังอยู่ยังอยู่ทำไมหรอยังอยู่
คุณช่วยดูบ้านตัวเองด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านตอนนี้
อะไรล่ะเอาเราไปเองเฮ้ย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  ไปคู่เลยแล้วกันถ้างั้น ไปเองก็ไปเลยไปเอาเฮ้ยมาไปอยู่
อ่า
เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยอ่ะ
เออ
ไอ้ทู
อ้าว
เอ็ม ซี ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ทู เอ็ม ซี วัน เอ็ม ซี ทู เอ็ม ซี เหรอปอมันปอเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งไวเกินมันวิ่งไวเกิน
ฮะโป
เออมาเกมนี้บอกเลยว่าเอาจริง
มาคราวนี้ผมเอาจริงนะคราวนี้คราวนี้เดี๋ยวtruefaster จะเอาจริงอะ
คราวนี้ไม่เล่นแล้วคราวนี้ไม่เล่นแล้วแบบเอาจริงเลยเอาสีเขียวสีเขียวใครก็ไม่สามารถปราบผมได้หรอกถ้าผมเอาจริงอ่ะ
ล้มเราเยอะทีมทำได้เพราะพวกเราเราเก่งเกิน
นี่นี่เอาสีเหลืองก่อนเลยสีเหลืองก่อนเลยไปไปไปสีเหลืองก่อนเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยผมขอเนียนนะทุกคนเพราะว่าสีแดงมันจะมาคุณเหล็กด้วย
โอ้ไม่ได้พี่มันมีมันไม่ได้ไม่ได้มันกันเตียง
อุ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงทำไมอ่ะนี่ไง
มันกันเตียงพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันปาไฟบอลมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันได้ชุดเหล็กแล้ววะเฮ้ยโคตรไวเลยเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย
มาดิ
นี่นี่นี่รวมพลังก็เก่งได้เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมากันเต็มเลยนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวตกกันหมดตกกันหมดทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณขึ้นมาเลยขึ้นบ้านมันขึ้นบ้านมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เออตาย ลืมลืมดูเลือดตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันตีไกลจังเฮ้ยเอือ
ได้ไปสองอย่าง
ใช้หมดเลย
สีเหลืองมาสีเหลืองมา
ไหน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 เอ้าโอ้โห
สีเหลืองมันหายตัว
ไอ้ขวานไว้นะโอ้โอ้ย
สีแดงมาด้วย
โอ้ยโหดูเนี้ยดูเนี้ยเอ้า
เอาจริงแม่งตายอย่างไวเลย
อ้าว
ไอ้ได้
ดีจริงๆก็ report ได้นะครับเป็นยูทูบเบอร์แสน sub เนี่ยรวมกันก็เป็นล้านเลยอ่ะ
ครับแล้วก็ถ้ารวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ
สองล้าน
สิบล้าน subscriber อะทำไมหรอคือแบบ
ให้พ่อมึงนับดี
บวกเลขกันเลยครับเนี่ย
ไม่
สิบล้านนะครับรวมเป็นสิบล้าน
<laughs>
subscriber นะครับก็คือแบบดูแบบ
ไม่ถึงห้าล้านยังไม่ถึงเอ้ย
ออกไม่ถึงนะ ใครมัน
สี่ล้านยังไม่ถึงเลย
ใครมันขุดๆวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ใครเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ใครมันขุดๆวะเฮ้ย เฮ้ยคุณขุดบอกอะเฮ้ยผมเสียสมาธิผมชอบมาสีเราวะเฮ้ยสงสัยแบบเห็นคนดังไงเลยจัดการก่อนเก่งมากมั้งเฮ้ยเก่งมากมั้ง
แล้วไอ้พวกผี
แต่ละคนต่อขึ้นนี้
เฮ้ย ไม่ไม่ต่อกันเป็นเจดีเลยเฮ้ย
ต่อเป็นดีเจเลยเฮ้ย
เจดี
เออแม่ง
ที เอ็น ที
ไม่หนา มึงนี่เนี่ย เอาเฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเราเราได้เราได้เอุอเออเออเออเป็นเหี้ยอะไรชอบลุมกันเฮ้ย
ค ยมายัดแม่ คุย ดูปากกู คุย
สีเหลืองตีสีฟ้าอยู่ไปสีเหลืองกัน
ปาปาพี่ปา
ได้อยู่แหละ
ถ้าตายเอ้า
สีเหลืองมันอยู่สีฟ้าหมดเลย ที่เห็นนะ
รู้ได้ไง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 
ยืนดูอยู่
นี่ไงอะตีสีฟ้าหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีสีฟ้าหมดเลยเป็นไงล่ะเฮ้ยโอ้โห พี่ขวัญครับพี่เลย
รักที่คันนั่นเป็นคนหลอกลวง
หลอกลวง
<laughs>
ใครเขาแต่งเพลงวะ
อะไรของมึง ไอ้ทูมึงใช้สมองไหนคิดแต่งเพลงวะไอ้เหี้ยกูถามจริงไงสัสเอ้ย
เลิกขี้คัน
โอเคนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็โอเคครับก็ที่ทำไปก็แค่อืมไม่มีอะไรทำอะนะคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็เลยแบบอืมก็ขอยืมหน่อยละกันนะคือแบบ
ขอโทษกับคำหยาบนะครับ
ใช่ครับขอโทษสำหรับ เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะผมคิดว่าพวกพี่น่าจะเออพวกพี่ที่เขาเนี่ยน่าจะไม่ได้ว่าอะไรเราขนาดนั้นก็ขออนุญาตด้วยนะครับ
ไอ้เวิร์ดเอ็มซีเด็กเปรต
<laughs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะอย่า ติชมตรงไหนได้นะครับแต่อย่าด่าแรงนะพอดีผมก็เออ นั่นแหละนะก็อยากทำเพื่อความสนุกเฉยๆนะไม่ได้เอาเขามาเสียหายอะไรตรงไหนเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
เสียหายเขาเสีย
ไม่เสียหายครับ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  ผมถ้าเสียหายก็เป็นผมเองครับผมรับผิดชอบเองครับทุกคนอืมก็
เฮ้ยรอบหน้าพี่เราเป็นแก๊งประยุทธ์จันทร์โอ
โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เสียงทำไมเสียงแกะเมื่อกี้วะเฮ้ย เอาใหม่ดิ
เว้ เว้ เว้
เฮ้ย
<chuckles>